โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อยขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับคู่มือการบินของ Zata ในซีซั่น สิบหก กันนะครับ เป็นแนวทางในการบินแบบใหม่นะของ Zata เนื่องจากมันมีการ buff นะครับในเรื่องของ ulti นะให้สามารถบินได้มากสุด ห้า ครั้งนะครับ ซึ่งมันจะต้องมีลูกเล่นมากขึ้นหน่อยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเรามาอธิบายของการบินของ Zata กันก่อนนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ Zata ใน patch นี้ยังคงบินท่าเดิมได้นะครับแบบไม่ว่าจะเป็นท่าหนึ่งบินบินบินนะครับ ซึ่งมันจะใกล้ขึ้นประมาณ หนึ่ง จุด หนึ่งจุดสอง เมตรนะให้ดอยจำเลขผิดหรือ หนึ่งจุดสาม ประมาณนั้นนะครับ ก็คือบินใกล้ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นท่าเดิมนะคอมโบเดิมอะไรเงี้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนเดิมอย่างที่ดอยเคยสอนนะครับคือสามารถบินได้ปกติ หรือจะเป็นท่ามาตรฐานนะครับ ก็ยังทำได้ปกตินะครับ อันนี้อันนี้คือแบบเก่านะเพราะว่าเราจะทำท่าเดิมได้นะครับ แต่ระยะในการบินมันจะใกล้ขึ้นเล็กน้อยนะเพราะงั้นไม่ต้องตกใจนะก็คือมันใกล้ขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าทำเหมือนเดิมได้ไม่ต่างกันเดิมมากนะครับ อะไรประมาณนี้อ่ะบินยังไงก็ได้นะครับสองหน้าหลังหลังหลังหน้าหน้าอะไรได้ได้หมดนะครับ ประมาณนี้อ่ะเหมือนเดิมโอเค ให้เข้าใจตรงกันก็คือท่าเดิมสามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ท่ายากก็ได้ ถ้าไม่จำเป็นนะครับอ่ะทีนี้นะครับท่ายากคืออะไรท่ายากใน patch ใหม่เนี่ยมันจะทำงานได้ต่อเมื่อเรา ใช้ passive ในการตีธรรมดานะครับ passive ของเราเนี่ยสามารถใช้งานจากการตีธรรมดาสามครั้งก็ได้นะครับ ก็นับว่าเป็น passive เหมือนกันอ่า สมมติเราตีอยู่ใช่ไหมถ้ากดตีถูกไหม อ่ะเห็นไหมมันก็นับเลขเพิ่มให้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องใช้ combo ครับก็ยังนับเลขเพิ่มได้ไอ้เลขที่อยู่บนหัวเนี่ยคือจำนวนในการบินนะครับคือเราสามารถบินได้มากสุดกี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ในสมมตินะครับใน patch นี้เนี่ยถ้าสมมติเราทำ stack ครบถึงสามเนี่ยแล้วเราดันบินไม่ชนในจังหวะท้ายๆเนี่ยจังหวะบินที่ห้าจังหวะบินที่สี่เนี่ยเราก็ยังสามารถบินขึ้นได้อยู่นะครับอันนี้คือเรื่องของ patch ใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู อย่างเช่นเราทำอ่า คอมโบนะปกติ ตึ้งตีตึ้งตีนับห้าแล้วถูกไหมอ่ะ ตึ้งตีอ่ะอ่ะทีนี้เราไม่มี skill พุ่งไม่โดนนะ เห็นไหมเมื่อกี้ไอ้จังหวะสุดท้ายเนี่ยที่ดอยพุ่งเนี่ยดอยพุ่งไม่โดนอะไรเลยนะครับแต่ว่าพอเราบินไปครบสามครั้งแล้วนะขึ้นไปเนี่ยเราจะบินขึ้นเสมอถึงแม้ว่าครั้งสุดท้ายจะบินว่าวนะครับอันนี้คือข้อดีของการปรับอันใหม่มาเพราะงั้นมันก็ทำให้เราพลาดยากมากขึ้นเวลาทำท่าเท่นะฮะอันนี้คือข้อหนึ่งที่ดอยมองว่าดีนะครับก็ mechanic ไม่ยากครับแต่อันนี้ใช้คำว่าต้องฝึกแล้วดอยยังไม่เคยเอาไปใช้จริงแต่ดอยพอมองภาพออกแล้วว่ามันควรจะใช้ยังไงนะครับใน patch ใหม่เนาะคอมโบเก่าที่ดอยเคยสอนประจำก็จะเป็นท่านี้นะเหมือนเดิมนะครับตึงตึงหน้าสองหลังหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้คือท่าเดิมที่เคยสอนเนาะ cooldown ห้าวิเหมือนเดิมเป๊ะนะครับอ่ะส่วนท่าใหม่ของดอยเนี่ยจะมีประมาณสองท่าที่ดอยแนะนำนะครับอ่ะท่าแรกนะครับดอยขอเรียกว่าเปิดด้วยท่าสอง skill เดียวก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตี ตีแล้วก็ combo เหมือนเดิมครับ อ่ะ ความความดีของ combo นี้เนี่ยคือมันจะลด cooldown ได้เหลือประมาณสามวิครับคือจะเก็บอะไรลด cooldown ได้มากกว่าเดิมประมาณสองวิแต่มันมีความเป็นไปได้ที่จะใช้จริงได้นะครับคือมันมันดูไม่เวอร์วังมันดูไม่ใช้ยากนะครับคือมันจะมี combo ศูนย์วิแต่ว่าดอยยังไม่พูดตอนนี้แล้วกันนะว่ามันศูนย์วิจริงๆก็มีนะครับแต่ว่า combo นี้เนี่ยใช้ได้จริง แล้วก็ดอยมองว่ามันเป็นไปได้ในการทำ damage และ damage มันก็ค่อนข้างแรงด้วยเพราะว่า combo นี้นะมันจะได้ได้ passive หลายรอบมากนะอย่างนี้สอง ulti passive ตี passive ตีแล้วก็ combo นะ มันก็ยังได้ combo ห้าวินะครับแล้วก็ยังได้อ่า passive ตีถึงสองรอบเลยคือมันค่อนข้างแรงมากนะครับอันนี้คือเรื่องของ damage อันใหม่นะอันนี้ดอยขอเรียกว่า combo ใหม่แล้วกันอ่ะหรือมี combo หนึ่งก็คือ combo เปิดด้วยสอง สองท่านะก็คือเป็นอ่าสองหนึ่งพุ่งตีพุ่งตีนะเห็นไหมมันจะมี cooldown สิบวิอยู่ที่ตัวเราแล้วทีนี้นะครับก็สองหนึ่งตึงตึงตึงอันนี้คือลด cooldown ศูนย์นะครับทำยากอ่ะแต่ที่ดอยจะแนะนำก็คือเป็นท่านี้นะก็คือเป็นสองหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ ตี ตีสองตี อ่ะประมาณนี้นะครับ cooldown มันจะเท่าเข้ากับท่าที่ดอยบอกตอนแรกคือมันแล้วแต่ว่าเราจะเปิดด้วย combo ไหนนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะปิดด้วยท่าที่เราเหลือนะเพราะว่าไอตัวซาต้าเนี่ยมันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือ skill หนึ่งและ skill สองเราเนี่ยมันไม่สามารถใช้ใช้สองชุดได้มันใช้ได้แค่อ่าชุดกับอีกท่าหนึ่งนะครับไม่ว่าเราจะเปิดด้วยท่าสองก่อนแบบนี้ถูกไหม อ่ามันก็มันก็ได้แค่ท่าละชุดเราไม่สามารถใช้ท่าหนึ่งสองรอบอ่าท่าสองสองรอบได้มันมันได้แค่แบบท่า skill สองสองรอบท่าหนึ่งหนึ่งรอบนะครับมันไม่สามารถทำสอง combo ได้มันก็เลยไม่ได้ง่ายในการทำศูนย์วินะครับแต่ว่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าสมมติเราทำแบบทำแบบยื้อนะครับยื้อ combo นะครับวิธีการยื้อ combo ก็จะเป็นอ่าทำตามดอยนะครับช้าๆนะครับตามนะครับ สองหนึ่งพุ่งตีพุ่งตีนะครับอ่ะทีนี้รอสองหนึ่งพุ่งพุ่งพุ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้มันศูนย์วิแล้วนะเพราะว่ามันลด cooldown ได้ประมาณยี่สิบกว่าวิอันนี้ดอยจำเลขไม่ทันนะดอยทำให้ดูใหม่นะครับมันจะเป็น สองนะครับ หนึ่งตีหนึ่งตีฮะมันจะลด cooldown ได้สิบวินะครับแล้วก็สองหนึ่งพุ่งพุ่งพุ่งนะครับอ่ะมันก็จะศูนย์วิอันนี้คือ combo ศูนย์วิจริงๆที่ดอยมองว่าเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับอันนี้คือมันไม่ได้มันไม่ได้เวอร์มากนะครับแต่ว่าสมมติเป็นสถานการณ์จริงเราอาจจะต้องแบบเข้าจับเหลี่ยมนี้นะครับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสองหนึ่งฮะพุ่งตีพุ่งตีอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็เราต้องรอท่าหนึ่งแล้วก็พุ่งพุ่งพุ่งอะไรเงี้ยให้เหยียบโดนหมดอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายมากครับในในการใช้งานจริงๆแต่ว่ามันเป็นไปได้แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบพลิกแพลงกันหน่อยในจังหวะใช้จริงๆนะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งดอยมองว่าอันนี้เป็นไปได้นะครับแต่ว่ามี combo หนึ่งที่ดอยแนะนำก็คือเป็นท่านี้เนาะ สองหนึ่งตีตีสองตีขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะท่านี้อย่างที่เราบอกมันเหมือนจังหวะแรกเลยแล้วแต่ว่าเราจะสลับ combo กันยังไงนะแต่ว่า combo คร่าวๆของตัวซาต้าเนี่ยมันก็จะวนอยู่แค่นี้นะครับประมาณนี้ ที่ยากเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในการใช้งานจริงนะของซาต้านะครับประมาณนี้ทวนท่าธรรมดาให้ดูนะท่าบิน ท่าบินธรรมดานะครับหนึ่งตึงตึงตึงอ่ะบินได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะหรือจะเป็น เอ่อสองนะครับตึงตึงตึงอันนี้ท่าสองยังเหมือนเดิมก็คือยังพุ่งไม่พุ่งตรงไม่ได้ต้องพุ่งไปกลับนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยยังพุ่งได้นะท่าสองยังเหมือนเดิมนะครับหรือว่าเป็นอ่าพุ่งปึ้งปึ้งปึ้งยังได้อยู่ท่าสองเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้อันนี้คือท่าเก่านะครับหรือจะเป็น combo มาตรฐานนะครับสองหนึ่ง ulti ตึงตึงตึงก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับแต่เท่ว่าถ้าเราอยากเท่เราอยากแรงนะครับดอยเชื่อว่า combo ใหม่นี้แรงกว่าค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้นะครับดอยลอง damage ให้ดูนะครับ damage combo ธรรมดานะฮะ อ่า combo ห้าวิสุดเก่าของเรานะครับ ตึงตึงตึง อันนี้มี Curse of Death แถมมาหน่อยนะครับอ่าประมาณได้ประมาณ เอ่อสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวดอยเพิ่มเลยเขาก่อนโอเคมาเอาใหม่นะครับอันนี้เป็น คอมโบมาตรฐานอันใหม่นะครับเรียกคอมโบสามวิแล้วกันจะเป็นสอง passive passive สองหนึ่ง เห็นไหม damage เพิ่มมาจากเมื่อกี้เนี่ยปกติมันน่าจะได้มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้ดอยอาจจะเปิดลบ cooldown อยู่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ก็ได้เผื่อไม่มั่นใจนะครับดอยรอ Curse of Death แป๊บนึงนะครับอ่านี้คอมโบมาตรฐานครับ ตึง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 นะประมาณหกสิบอ่าได้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดถูกไหมอ่ะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจะเป็นคอมโบเรียกว่า คอมโบมาตรฐานอันใหม่นะคอมโบสามวินะครับมันจะแรงกว่าเนาะ ดอยใช้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น สองบินตีบินตีสองหนึ่งบินบินบิน นะมันจะแรงกว่าค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือ คอมโบมาตรฐานอันใหม่เนาะเพราะงั้นถ้าใครทำคอมโบนี้เป็น damage มันจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็เออมันมี damage หลายๆอย่างเนาะ เอ โอ อี ดีขึ้นแล้วก็เราก็พลิ้วขึ้นด้วยเพราะเรากระโดดได้ถึงห้าครั้งนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาลองกับคอมโบศูนย์วิอันใหม่ของเรานะว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับห้าสองห้าหนึ่งบินตีบินตีนะครับแล้วก็รอนะครับรอท่าหนึ่งมาแล้วก็ทำเหมือนเดิม นะก็ cooldown ยี่สิบหกวิไหม damage มันแรงมากเลยนะครับดูดิ damage มันดันไปประมาณแบบ เอ่อเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆได้เลยนะครับคือมันแรงมากนะเพราะงั้นก็เป็นท่าที่แนะนำว่าถ้าเกิดเรามีเวลาจริงๆหรือว่าถ้าเกิดมันแบบเข้าจังหวะนี้ได้จริงๆหรือเราคือถ้าเราสมมติเราใช้เรียกว่าไงใช้ ulti แล้วบินไปรอได้เงี้ยแบบว่าอ่าสองบินตีบินตีแล้วรอได้อะไรเงี้ยเราก็ค่อยรอขึ้นคอมโบต่อได้นะมันก็จะแบบ มันก็จะแรงกว่านึกออกใช่ไหมคือถ้ามันมันเรียกว่าท่ายากของจริงแล้วเนี่ยคือมันเป็นท่ายากที่แบบว่าแบบยากมากจริงๆแต่ว่าถ้ามันทำได้จริงๆใน fight หรือแบบเราแบบรอจังหวะการบินได้แบบไม่จำเป็นต้องรีบบินเงี้ยดอยมองว่าท่าเนี้ยดีกว่าซึ่งเราเล็งได้ในจังหวะหลังก็คืออย่างที่ดอยบอกนะมันจะเป็นแบบว่าอย่างนี้นะก็คือบินสมมติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตึ้งอ่ะตึ้งอะไรอย่างนี้ถูกไหมอ่ะแล้วก็เราก็รอจังหวะแล้วก็บินต่อนะครับ ซึ่งท่านี้มันดีกว่าจริงๆนะดีกว่ามากนะเพราะว่าเราอย่างที่ดอยบอกแล้วมันรอได้นะท่านี้ใช้ได้ดีมากในจังหวะที่อีกฝั่งเป็นแท้งช้าๆหรือโดน stun อยู่อะไรอย่างนี้หรือศัตรูแบบเขาเล็งตัวอื่นอยู่อะไรเรามีเวลาในการเล็งนานขึ้นนะครับดอยมองว่าท่านี้เนี่ยแบบว่าแรงแล้วก็ถ้าเกิดเรามีสมาธิมากพอเนี่ยท่านี้ดีมากแล้วก็คุ้มค่าในการทำสุดๆนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อ่ะดอยจะสอนอีกท่าหนึ่งเขาเรียกว่าท่าบินระยะไกลซึ่งไอการบินห้าครั้งเนี่ยเราต้องเก็บ stack สองรอบนะเพราะงั้นก็ดอยจะแนะนำเป็นการแบบบินตี creep อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะวิธีการทำง่ายๆนะครับไม่ง่ายหรอกจริงๆก็เป็นสองนะครับ ulti ตี ulti ตีนะครับก็หนึ่งตึงตึงตึงอ่ะนะเรามาไกลมากนะครับมาไกลมากยี่สิบกว่าเมตรคือมันไกลมากซึ่งมันทำกับในเลนก็ได้นะนี่ดอยทำกับ creep ป่าให้ดูเฉยๆนะครับก็คืออย่างที่ดอยบอกว่ากดท่าสองตีท่าสองตีแล้วท่าหนึ่งก็บินไปไกลเป็นวิธีการเติม fight ระยะไกลแบบใหม่นะครับเผื่อใครอยากจะเข้า fight ไกลๆอย่างเช่นอย่างนี้ก็ได้อ่ะติ ตี ตีโอ้ติดไม่เป็นไรได้อยู่ อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ยังถึงคือมันไกลมากอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเป็นท่าที่ดอยแนะนำว่าถ้าใครอยากเติมไฟระยะไกลแล้วแบบเห็น creep ข้างหน้าเนี่ยสามารถใช้ท่านี้ได้มันต่อระยะให้เราบินไปเติมไฟได้ไวได้มากขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้สำหรับท่าใหม่เนาะ ก็คร่าวๆนะจะประมาณนี้นะดอยก็ยังพูดเหมือนเดิมนะท่าดักพุ่มที่ดีที่สุดก็ยังเป็นท่าเดิมนะคือท่านี้นะครับตึงตึงตึงเนี่ยอันเนี้ยดักพุ่มได้แรงเหมือนเดิมนะดอยมองว่าคือมันเป็นจังหวะที่ฝั่งมันไม่ทันตั้งตัวมันก็ยังใช้งานได้ดีหรือว่าเป็นท่าง่ายๆสำหรับคนแบบไม่มั่นใจในการบินก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้ครับดอยมองว่ามัน มันไม่ได้อ่อนต่างกันเยอะมากนะการทำคอมโบเนี้ยมันทำให้เราแบบเวอร์วังขึ้นเฉยๆคือซาต้าตอนนี้มันก็ยังเก่งอยู่นะถึงแม้ว่าเราจะบินท่าเท่ไม่ได้ดอยมองว่ามันก็ยังเก่งมากอยู่เพราะงั้นก็สำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจในการบินท่าเท่ท่ายากก็ท่าเดิมยังใช้ได้นะครับอันนี้ดอยดอยพูดให้ฟังก่อนมันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องใช้ท่าเท่ตลอดนะแต่ว่าถ้าใครอยากเท่ใครอยากดูแบบช่ำนะฮะ เอาไปเลยครับท่านี้ตึงตึงอ่าอ่าโอเคนะแล้วก็รอฮะ โอ้โหแล้ว cooldown ศูนย์วิ เท่จริงๆนะฮะวันนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละครับโอเคเราไปต่อกันเรื่องของไอเทมนิดหน่อยแล้วกันก็ในส่วนของไอเทมของซาต้าเนี่ยดอยอาจจะต้องมีการปรับปรุงกันนิดนึงนะแต่ตอนนี้ดอยยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าเราจะแบบบิวไปใน way ไหนนะครับคือตัดเลือดเนี่ยมันถามว่ามันยังดีอยู่ไหมดอยมองว่ามันก็ยังพอใช้ได้แต่คือถ้าในมองของเรื่องของ damage อะไรเงี้ย เรื่องไง ถ้าเกิดให้มองในเรื่องของ damage อะไรการหยิบชวนเฉยนะฮะถ้าเกิดได้มองเรื่องของ damage อะไรเงี้ยมันดอยยังมองว่ามันยังไม่ค่อย work คือมันไม่มีเจาะเกราะไงคือถ้าเราอยากเอาแรงไงดอยมองว่า Evil Secret มันก็น่าสนใจมากเหมือนกันหรือจะเป็นตัวของ Frost Guard มันก็พอได้นะครับมันมีเจาะเกราะเจ็ดห้าอะไรเงี้ยก็พอรับได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เราแต่ว่า ถ้าไม่นึกอะไรไม่ออกจริงๆดอยว่าตัดเลือดก็พอได้เพราะว่ายังไงสุดท้ายตัดเลือดก็ต้องออกอยู่ดีในตำแหน่งของ mage นะครับอะไรอย่างนี้แต่ว่า damage เราก็จะโดน nerf ไปนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเราเล่นคอมโบท่าใหม่ของเราก็ถือว่าแรงขึ้นได้นะครับถ้าเป็นเซต build full damage ดอยก็คงออกแนวแนวเดิมนะมันก็ยังน่าจะยังแรงเหมือนเดิมนะแต่ว่าดอยมองว่าถ้าเราจะเล่นแบบใหม่เนี่ยเราสามารถเล่นสายได้ถ้าเราเป็นสายแบบพลิ้วๆนะครับอันนี้ดอยเซตให้ใหม่เนาะสมมติเราเป็นสายพลิ้วๆเนี่ยดอยมองว่าแบบ เออเปลี่ยนแบบ พวกแบบ อ่าของสักชิ้นเนี่ยเป็น Apocalypse ก็ได้นะเพราะว่าเราต้องอ่าได้โดดตีถึงสองรอบเลยนะมันทำคอมโบให้เราแบบได้ตีค่อนข้างบ่อยมากนะเพราะงั้นเออดอยว่า Apocalypse ก็ไม่แย่นะครับในการเพิ่ม damage หรือจะออกเป็นชิ้นที่สามชิ้นที่สี่แล้วก็ได้นะแล้วแต่เราจะถนัดดอยมองว่า Apocalypse ใน patch ต่อไปถือว่าน่าสนใจมากในการเอามาเล่นกับซาต้านะเพราะซาต้ามันจะต้องแบบตีตลอดและมันจะไม่บินเฉยๆแล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะครับอะไรอย่างนี้ดอยว่ามองว่าน่าสนใจมากนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไอเทมซาต้านะครับครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำการบินในวันนี้ของตัวของซาต้าเนาะอันนี้ดอยก็บอกไว้ก่อนนะดอยยังไม่ได้ไปฝึกเล่นจริงในการเล่นทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ดอยมาลอง warm ให้ฟังแล้วว่ามันควรจะเล่น way ไหนนะคอมโบไหนที่มันเป็นไปได้จริงๆนะก็อย่างเช่นคอมโบสามวิเนาะไอที่แบบว่าสองไป โดดไปตีโดดกลับมาตีนะได้สอง stack แล้วก็ทำคอมโบมาตรฐานอีกรอบอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นไปได้จริงอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็มันบินได้ห้ารอบด้วยแต่บางคนก็อยากจะทำคอมโบสุดเท่ที่ดอยบอกแล้ว cooldown ศูนย์วิที่แบบดูสมจริงขึ้นแบบไม่ต้องวิ่งถอยหลังอะไรแบบที่ดอยบอกแล้วก็ดอยมองว่ามันก็อันนั้นก็เป็นไปได้จริงเหมือนกันแต่ว่ามันต้องแบบทำในจังหวะที่เหมาะสมแล้วมันมันก็ทำได้นะครับดอยมองว่า patch นี้เนี่ยซาต้ามันจะมีลูกเล่นที่เยอะมากขึ้นแล้วก็แบบทีเนี้ยมันจะไม่มีปัญหาแล้วว่าเอ้ยบินแล้ว cooldown ถูกไหมทีนี้จะเป็นแบบบินแล้วถ้าเราบินแม่นเราก็จะบินรัวๆได้ <laughs> ซึ่งดอยบอกเลยว่าใครที่ช่ำซาต้ามากๆ patch นี้เนี่ยบอกเลยว่าบินทั้งวันคือแบบออกแล้ว cooldown เยอะคือบินทั้งวันคือแบบบินไม่หยุดครับบินทั้งคือถ้าถ้าบินโดนตลอดคือบินทั้งวันคือโกงมากนะสำหรับดอยนะถ้าถ้าถ้าเราบินเก่งๆเนาะประมาณนี้แล้วกันครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วไปบินกัน